การผลิตถั่วเขียวผิวดำ การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การใส่ปุ๋ย รองพื้นก่อนปลูกด้วยปุ๋ยเคมีสูตร 12 24 12 อัตรา 20-30 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วพรวนดินกลบ การให้น้ำมี 2 กรณีคือ กรณีไม่ให้น้ำ เป็นการอาศัยความชื้นในดิน ควรเตรียมดินให้ละเอียดและปลูกให้ลึก 8-10 เซนติเมตร กรณีให้น้ำ ให้น้ำทันทีหลังปลูก และทุก 10-14 วัน อย่าให้ถั่วเขียวขาดน้ำในช่วงระยะออกดอกจนถึงติดฝัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 3930-1 ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ 056 405 080-1